Hello สวัสดียามเช้าเอาใหม่นะคะ เมื่อสักครู่นี้มันมีการขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงไม่ให้เสียเวลานะทุกคน วันนี้จะมาแจกไอเดียเป็นยาดีนะ 4 ยาดีที่เป็นยาธรรมชาติที่ทำให้เราหยุดเส้นทางของโรคนะ ยาแรกอารมณ์ทุกคน เราจำเป็นจะต้องอารมณ์ดีทุกวันนะคะ อันนี้ใช้คำว่าจำเป็นเลยนะ หรือ ถ้าเราไม่สามารถอารมณ์ดีได้ทุกวัน เราก็จำเป็นต้องรู้อารมณ์ เพราะเราจะต้องรู้ว่าเอ้ยตอนนี้อารมณ์เราเป็นพิษ หรืออารมณ์เราเป็น สิ่งที่เป็นมิตรกับร่างกายของเราเนาะ ซึ่งการจะรับรู้อารมณ์ได้เนี่ยต้องเกิดจากการตั้งใจ สวัสดีท่านที่เข้ามานะคะ ยาตัวแรกคือยาอารมณ์ ตื่นเช้ามาเราต้อง train อารมณ์ตัวเอง และเราจะ train อารมณ์ตัวเองได้เราต้องรู้อารมณ์ตัวเอง ซึ่งเนี้ยฝึกทุกวัน วิธีการฝึกก็คือเนี้ยจะรับรู้ว่าตอนนี้เราอารมณ์เป็นยังไง ซึ่งการเจ็บไข้ได้ป่วยมันส่งผลต่อความรู้สึกของเรา แต่เราต้องช่วยตัวเองด้วยการรับรู้และรู้ตัวเองว่าเอ้ยตอนนี้อารมณ์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ พออารมณ์ไม่ค่อยโอเค เราต้องไปหาวิธีปรับอารมณ์ ซึ่งใครที่อยู่พุทธศาสนาหรือศาสนาไหนก็ตามทีเขาก็จะมีวิธีการเยียวยาด้วยการทำสมาธิสวดมนต์บอกรักตัวเอง หรือการ self-talk พวกนี้เนาะ แต่ว่าวิธีของเนก็คือว่าตื่นเช้ามาเนี่ยเนจะเป็นคนที่นั่งเก้าอี้แล้วก็ยืดแล้วก็เหยียด แล้วก็พิจารณาความคิด แล้วก็รับรู้อารมณ์ตัวเอง พอเรารู้ว่าเราอารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วเราก็ จะคิดว่าเอ้ยอารมณ์ไม่ดีมาจากไหน พออารมณ์ไม่ดีมาจากไหน อันนี้มันจะถูกการแก้ค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเราอารมณ์ไม่ดีมันจะไม่ถูกแก้เนาะ แต่ถ้าเรารู้ว่าอ๋อเราอารมณ์ไม่ดีมาจากไหน เราก็จะแก้ได้ถูกต้อง ทุกคนก็ต้องรับรู้เนาะ ก็คือการที่มีสตินั่นแหละ รับรู้ว่าอ๋อตอนนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะ มันจะมีวิธีการก็คืองั้นอย่าเพิ่งไปคุยกับใครเลยแต่ต้องมาอยู่กับตัวเองก่อน ต้องเคลียร์ก่อนนะ แต่ถ้าโอเคเคลียร์ปลดล็อกแล้ว ค่อยมาเจอผู้คน ซึ่งเนจะทำแบบเนี้ย มันจึงเป็นวิธีการที่ทำให้เนออกมาเจอโลกอย่างสดใส เพราะเราเซตตัวเองมันเหมือนการอาบน้ำแต่งตัวเนาะ เหมือนอารมณ์เนี่ยเราต้องปรับนะ ถ้าเราไม่ปรับเหมือนกับเรายังไม่ได้มีการชำระเนาะ อันดับที่หนึ่ง อารมณ์คือยาดีที่สุด วันนี้ใคร train อารมณ์ตัวเองได้ดีนะ ฝึกอารมณ์ตัวเองดีก็จะเป็นยาที่ดีส่งผลต่อ ร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ อันที่สอง อาหารดี เมื่อเช้านี้ฟังหนังสือเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า Ultra Process นะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ มันเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาพูดถึงในยุคนี้ผู้คนจะเสียชีวิตเจ็บป่วย จากการที่ไม่รู้ตัวและจากการที่เรากินอาหารเนาะ จากการที่เราเชื่อและเข้าใจผิด ซึ่งกระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการนะทุกคน หนังสือเกี่ยวกับเรื่องของ Ultra Process เนี่ยคำว่าเป็นกระบวนการก็คือว่ามันลึกไปจนถึงขั้นที่ บอกว่ายุคศตวรรษที่ 21 เนี่ยเป็นยุคที่คน ป่วยโดยที่ถูกทำให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกตินะ ป่วยแล้วก็ ต้องกินยาตลอดชีวิตแล้วสิ่งที่น่ากลัวก็คือคนที่มีระดับความยากจนนะคะจะประสบปัญหานี้เยอะเพราะว่า ultra process มันเป็นการผลิตอาหารทางอุตสาหกรรมที่ราคาถูกมาก มันไม่ถูกเรียกว่าอาหารด้วยซ้ำเนาะ แต่คนจนนะต้องกินทุกคน แต่ สำหรับในตัวนี้นะเนก็มองอย่างนี้ด้วยนะว่าความรู้ว่ามันก็สำคัญเนาะเพราะมันก็จะมีบางคนเนี่ยที่เขาก็สามารถกินอาหารจากธรรมชาติเดิมแต่ว่ามันความไม่รู้อ่ะมันก็เลยไปกินสิ่งที่ ถูกแปรรูปสมมุติว่าเรากินไส้กรอกแดงอย่างเงี้ยเนาะหรือว่ากินมาม่าอย่างเงี้ยมันดูถูกใช่ไหมคะดูราคาถูกเนาะ อันเนี้ยมันคือการตุยผ่อนส่งแล้วก็ป่วยมันก็เป็นวงจรที่แบบเกิดแก่เจ็บ ตุย ที่เนบอกว่ามันลึกมากก็คือว่ามันมีแผนการมันมีคนที่อยู่บน วงจรที่จะควบคุมระบบการเงินระบบการเจ็บป่วยระบบยาระบบธุรกิจ ที่จะคุมว่าเอ้ยเธอต้องมาอยู่ในวงจรของฉันแต่ถ้าเราอยากจะออกจากวงจรเจ็บป่วยเราต้องมีความรู้ รู้ว่าเฮ้ยอาหาร ที่มันมีการดัดแปลงประดิษฐ์เยอะๆเนี่ย เราต้องรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อาหารนะอาหารมันคืออย่างไข่ต้มมันคืออาหาร อย่างผักสดมันคืออาหารหรือแม้แต่ถ้ามันจะมีการแปรรูปมันต้องแปรและยังคงคุณค่าไม่ได้แปรจนเสียคุณค่ายกตัวอย่างแปรเสียคุณค่าสมมติว่าเราไปกินไอติมสตรอเบอรี่ ที่แปรจนเสียคุณค่าคือว่า มันไม่ได้มีสตรอเบอรี่แต่มันเป็นสตรอเบอรี่สังเคราะห์แต่ถ้าเราจะกินไอติมสตรอเบอรี่ซึ่งเนจะสอนหลานให้ทำไอติมเองเนาะเนจะเอาโปรตีนเนาะเอานมแท้ๆเอาโปรตีนแล้วก็เอาโกโก้แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ใส่เข้าไปแล้วก็เอาไปแช่เป็นไอติมเนาะก็ตัดตัดตัดให้เขากินไอติมอันนี้มันคือการแปรรูปเหมือนกันแต่เป็นการแปรรูปที่ยังทรงคุณค่าเพราะฉะนั้นเรื่องของอาหารนะคะถ้าเรากินอาหารดีอาหารจะคือยาแต่ถ้าเรากินอาหารไม่เป็นอาหารจะเป็น เขาเรียกว่ารบกวนและเป็นพิษกับเรานะคะซึ่งตอนนี้ตัวนี้เองนะเอาเนี้ยยอมรับความจริงเลยช่วงหลังมาก็กินเอาอร่อยนะแต่มันอร่อยจากความรู้แล้วมันรู้ว่าเราอ่ะมีอาการไม่ปกติมาจากการกินเราก็จะรู้เราก็จะไม่เลยรู้สึกอะไรเราก็แค่เปลี่ยนวิธีแต่คนส่วนใหญ่และวัฒนธรรมของเราเนี่ยถูกสอนผิดๆว่าทุกอย่างมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญมีหมอมาคอย control แล้วมาชี้บอกว่าเราเป็นอะไรแต่จริงเราคือเจ้าของร่างกายเราเป็นหมอที่ดีที่สุดเราจะต้องรู้ตัวเองว่าเราอารมณ์เป็นยังไงเรากินอาหารอะไรมาเราถึงมีอาการ ต่างๆนานาเนาะอันนี้คือสำคัญมากเลยทุกคนอาหารดีนะทำให้เป็นยาที่ดีนะคะอันที่3 1อารมณ์เนาะ2อาหารอันที่3การพักผ่อน การพักผ่อนเนี่ยสำคัญมากซึ่งคนที่จะหลับได้ดี มีการผ่อนคลายไม่เกร็งไม่เครียดเนาะ จำเป็นจะต้องมาจากอารมณ์ที่ดีและอาหารที่ดี2องค์ประกอบเนี้ยถ้าวันนี้อารมณ์ไม่ดีปุ๊บมันจะส่งผลมาต่อการพักผ่อนไม่ดีค่ะ พอพักผ่อนไม่ดีก็จะแบบส่งผลต่อคือมันจะสัมพันธ์และรวมไปหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนเซตอารมณ์นะแล้วก็เรื่องของอาหารแล้วก็พักผ่อนซึ่งการพักผ่อนที่ดีเนี่ยนอกจากอารมณ์อาหารแล้วเราก็จะต้องเขาเรียกว่าเหมือนกับย้อมใจตัวเองว่ามันถึงเวลาพักแล้ว คือบางทีมนุษย์อ่ะมันจะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำเนาะอย่างเมื่อก่อนเนเป็นคนบ้างานอ่ะเนไม่ชอบทำไม่ชอบนอนมากเสียเวลานะ ตอนหลังมาต้องเปลี่ยนใหม่เอ้ยไม่ได้การนอนเนี่ยมันคือกระบวนการในการซ่อมร่างกายการที่ฟื้นร่างกายทุกระบบด้วยการนอน ซึ่งการนอนเนี่ยมันเป็นเหมือนการปิด โรงงานเนาะแล้วร่างกายก็จะมีเม็ดเลือดขาวออกมาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบ เสียหายหรือมันมีขยะเกินก็จะมาเก็บกินขยะ แล้วก็จะมีการเซตตัวเนี้ยการนอนมันคือสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่นอนมันจะมีเนาะ คนที่ไม่นอนเนี่ยในข่าวนะเขาอายุแค่ไม่เท่าไหร่เองนะคะเขานอนแค่ 2-3 ชั่วโมงเป็นมหาเศรษฐีสุดท้ายเขาตุยทุกคนตุยแม้ว่าจะกินอาหารดีอะไรดีก็ตาม แต่นอนวันละ 2-3 ชั่วโมงการนอนจึงสำคัญมากเพราะการนอนคือการ ซ่อมระบบร่างกายคือการเซตคือการปรับให้ฮอร์โมนของเราซึ่งในร่างกายเรามันจะมีฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ยคือยาที่ดีที่สุดมากและฮอร์โมนจะถูกผลิตได้อย่างสมดุลมาจากปัจจัยอารมณ์เรานึกภาพอารมณ์เสียแต่เช้าเลย ฮอร์โมนจะทำงานดีไหมเวลาตัวแม่ก็คือ ตัวแม่เนี่ยจริงๆคืออินซูลินเอาตัวพ่อเนี่ยคือคอร์ติซอลคอร์ติซอลเนี่ยเวลามาปุ๊บตัวแม่นี่คอร์ติซอลพูดผิดนะแต่ทุกคนไม่ต้องไปจำแม่พ่อแต่เอาคำว่าอารมณ์เครียดเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนอื่นในร่างกายเราจะมีฮอร์โมนลูกเทพฮอร์โมนแบบตัวพ่อตัวแม่ซึ่งตัวพ่อตัวแม่เนี่ยมาก็ดีแต่มามากอย่างคอร์ติซอลมามากเนี่ยลูกเทพที่เป็นฮอร์โมนที่อะดรีนาลีน growth hormone ฮอร์โมนแห่งความสุข เมลาโทนินที่เหมาะสมเซโรโทนินที่เหมาะสมมันจะเจ๊งบงไปหมดเลยอะทุกคนถ้าอารมณ์เสียนะแล้วถ้าอารมณ์ดีปุ๊บทุกอย่างมันจะ balance และสมดุลอารมณ์ดีอาหารดี มันการพักผ่อนมันจะดีแล้วเรา self-talk บอกกับตัวเองที่ดีเพราะเราคือเจ้านายเจ้านายเหมือนเราเหมือนแม่ของเจ้าของร่างกายเนาะเราบอกตัวเองบอกลูกถึงเวลานอนแล้วนะ แล้วก็กล่อมเกลี้ยตัวเองโทรศัพท์เอาออกไปจากชีวิตได้แล้วควรจะนอนแล้วลักษณะแบบเนี้ยแล้วเราก็นอนคือช่วงหลังมาเนนอนดีมากเลยแล้วเนเป็นคนที่จับ เขาเรียกว่าคลื่นพลังงานตัวเองได้ดีเพราะว่า มันเหมือนกับเรากินอาหารแบบไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาอะเนาะเราไม่ได้กินยาอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกถึงว่าเอ้ยเนี่ยมันจะหลับและมันหลับลึกและมันจะพรืบไปแล้วอะไรเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นถึงขนาดนี้ก็ได้เอาแค่เรา คือเรารู้ตัวว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่กำลังรู้สึกอะไรอยู่นะอันสุดท้ายเนี่ยอที่4นะก็คือเรื่องของการ exercise ทุกคน exercise หรือ mobilize การเคลื่อนไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยสูงอายุเนี่ย เวลาผู้สูงอายุสิ่งที่เราจะประสบการสูงอายุนะคะคือ ความสามารถในการดูดซึมในการย่อยลดลง การเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมันจะผจญกับอนุมูลอิสระที่เพิ่มขึ้นนึกถึงรถเก่าเครื่องมันจะเป็นเขม่าวควันเนาะ แล้วก็ มันจะมีภาวะที่การทำงานต่างๆลดลง โดยเฉพาะกล้ามเนื้อนะซึ่งทุกส่วนเนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อแม้แต่กรามเราเวลาเราไม่มีกล้ามเนื้อ หน้ามันก็ ลงเนาะ คออย่างเงี้ยเหี่ยวอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อสำคัญมากการเคลื่อนไหวหรือ mobilize เนี่ย มันคือการช่วยกล้ามเนื้อแล้วการที่เราเนี่ยตั้งใจมันคือการส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อส่งสัญญาณว่าเฮ้ยยังอยู่ด้วยกันนะสมองการส่งสัญญาณไปที่สมองการพูดเนี่ยอย่างนี้เนี่ยส่งสัญญาณ ซึ่งเนสังเกตตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนพูดช้าพูดไม่ชัด พูดไม่ดีอะทุกคนแต่พอเราส่งสัญญาณไปยังสมองแล้วเราบอกด้วยว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่พูดจาคล่อง ฉันเป็นแบบนักพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วรวมถึงฉันเป็นคนที่ความจำดีอะ แล้วเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงเนาะซึ่งการส่งสัญญาณเนี่ยมันมาทั้งจากความคิดและความรู้สึกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำไปบ่นไปนะ ทำไปบ่นไปเนี่ยมันไม่ได้ 100% นะทุกคน ทำไปแล้วก็เอาจิตเนี่ยไปกำกับ เหมือนกับเวลาเราสั่งงานลูกน้องเราเนาะเราสั่งสั่งสั่งแล้วเราก็พูดกับเขาดีๆด้วยขอบคุณเขาด้วยที่ทำงานให้เราร่างกายเนี่ยเป็นลูกน้องเราทุกคนเป็นลูกก็ได้เป็นลูกน้องก็ได้ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เราสั่งอะไรเซเยสหมดแต่ถ้าเราสั่งไปบ่นไป เขารู้หมดเลยค่ะทุกคนเขาจะรับรู้ว่าเราไม่ได้รักเขา ไม่ได้เข้าข้างเขาจริงหรอกใช้แต่งานเนาะเหมือนเราอะใช้ร่างกายล่วงหน้าซึ่งเมื่อก่อนนี้อยู่กับบริบทนี้เนาะ ปวดหัวก็กินยาจะต้องรีบไปทำงานต้องกินยานอนหลับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ตื่น จะต้องบูสต์ร่างกายกินกาแฟแบบมันกาแฟมันมีหลายแบบนะทุกคนไม่ใช่แบบอาราบิก้าแบบที่หัวใจเต้นเร็วแต่ก็ต้องกินเพราะเพื่อจะได้สดชื่นแต่มันเป็นการใช้ร่างกายล่วงหน้าหมดเลยเนาะร่างกายเขารู้หมดพอรู้หมดฮอร์โมนเจ๊งบงทุกคน ร่างกายของเรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนเทสโทสเตอโรนโปรเจสเตอโรนเทสโทสเตอโรนผู้ชายเนาะเอสโตรเจนผู้หญิงโปรเจสเตอโรนคือตัวสมดุล มีฮอร์โมนอินซูลินมีฮอร์โมนคอร์ติซอลมีฮอร์โมนกลูคากอนคือ เมลาโทนินเซโรโทนิน growth hormone หลายฮอร์โมนฮอร์โมนมันคือสารยาทุกคนแต่มันจะเจ๊งบงเมื่อเราเครียดเมื่อเราไม่จริงใจกับร่างกายแต่ถ้าเราเป็นคนที่สงบสันติรักตัวเองและ กระชอกออกมารักทุกคนมันจะกลายเป็นแบบโหยมีความสุขนี่คือยาดีมากถ้าเราเป็นได้ระดับนี้และเราควรจะฝึกนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวพูดถึงเรื่องข้อสุดท้ายก็คือว่าเรื่องของการ mobilize เวลาเรา mobilize ปุ๊บ ฝึกหายใจทางท้องเพราะหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาคือหลังเนี่ยจะมีปัญหามากก็คือกล้ามเนื้อมันทรุดกล้ามเนื้อไม่มีเนาะหลังมันก็จะทรุด แล้วบางคนไปใช้ เขาเรียกอะไรนะแผ่นที่ประคองหลังซึ่งเนไปดูข้อมูลเนาะแผ่นที่ประคองหลังเนี่ยมันดีนะถ้าเราใช้แล้วเราทำร่วมกับการ mobilize สร้างกล้ามเนื้อไปด้วยการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องไปเข้ายิมนะคะ เขม่วท้องฝึกเขม่วท้องเข้าไปฝึกหายใจเข้าไปในท้องเวลาที่เราเขม่วท้องมันจะถูกกระบังลมมันจะยกลงมันจะยกขึ้นมันจะมีการยกเนี่ยทั้งส่วนเลย บางคนเนี่ยไม่เคยเขม่วเลยจะปวดมากไม่สามารถนั่งตัวตรงได้บางคนไม่สามารถนั่งตัวตรงได้เพราะว่าฝึกนั่งหลังค่อมมาจนชินนะซึ่งเนี่ยฝึกนะทุกอย่างเนี่ยต้องฝึกทุกคนไม่มีอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าวันนี้เหตุและปัจจัยที่เราจะกลายเป็นใครคนใดคนหนึ่งสักคนอยู่ที่การตั้งใจทำและทำอย่างต่อเนื่อง การดูแลสุขภาพนะคะมันคือการเป็นวิถีที่ทำอยู่สม่ำเสมอนะทำไม่หยุดทำไม่หย่อนอย่างทุกเช้าเนี่ยเนตื่นมาเนจะ เขม่วท้องขมิบก้นยืดแล้วก็ส่งสัญญาณไปยัง หายใจที่ท้องหายใจที่พุงหายใจที่ท้องแบบนี้นะแล้วก็ยืดคอยืดคอส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อคอขอบคุณกล้ามเนื้อคอยืดได้ขอบคุณ มือขอบคุณทุกอย่างอ่ะเนี่ยโอ้แบบขอบคุณไปหมดเลยแล้วเราก็ส่งสัญญาณเนี่ยคือการส่งสัญญาณไปบอกกล้ามเนื้อว่าเอ้ยเรายังอยู่ด้วยกัน อีกนานอีกนานจวบจน มิตินี้ที่จะอยู่ยังไม่ต้องไปไหนจากกันทุกคนสังเกตไหมคนอายุ80เนี่ยบางคนแข็งแรงมากเลยอะยังเดินคนญี่ปุ่นเนี่ยอายุ90ยังเดินไปทำงานยังขึ้นรถไฟยังทำอะไรด้วยตัวเองประเทศไทยเราเนี่ยเอาตรงนะทุกคน มันมีวัฒนธรรมความเชื่อผิดๆก็คือเวลาแก่แล้วเนี่ยต้องนั่งนั่งนอนนอนอันนี้เข้าใจผิดอย่างมากเนาะกับอีกแบบนึงก็คือว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองในการใส่กางเกงใส่เสื้อใส่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี้ยเป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะ เมื่อก่อนเนี้ยไม่ได้ตระหนักเรื่องนี้นะทุกคนเนี้ยก็เป็นเหมือนกัน ใส่เสื้อไม่ได้ ไม่สามารถติดกระดุมติดซิปข้างหลังได้ตอนนี้ไม่นะคะเราทำได้ เพราะอันนี้มันเป็นการส่งสัญญาณให้กล้ามเนื้อว่าเฮ้ยยังไม่ไปไหนยังอยู่ด้วยกัน เพราะว่าจิตวิญญาณเรายังอยู่ในนี้กล้ามเนื้อเนี่ยมีงานวิจัยนะทุกคนกล้ามเนื้อเขาสามารถที่จะขยายตัวเองได้ กล้ามเนื้อเขาจะทำงานจวบจนที่เราเลิกใช้งานเขาจวบจนที่เราคำว่าเลิกใช้งานมันมีหลายคนนะเลิกใช้งานกล้ามเนื้อโดยไม่รู้ตัวคือการนั่งเฉยๆ นอนตะพึดตะพือไม่เดินไม่ลุกไม่ทำอะไรด้วยตัวเองเนาะซึ่งอันนี้สำคัญมากถ้าเราเทรนเราฝึกกล้ามเนื้อเขาจะสามารถที่จะ เพิ่มได้ขยายได้แล้วเห็นไหมคนมีกล้ามบึกบางคนเนี่ยมันฟูได้มันเพิ่มได้นะคะทุกคนอ่ะแล้วสุดท้ายจริงๆมันมี4ข้อแต่แถมให้การ activate หรือกระตุ้นกล้ามเนื้ออีกแบบหนึ่งสำหรับตอนนี้บางคนเขาไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆคุณเนะ คือการเพิ่มสารอาหารในระดับ DNA เนาะมันมีทั้งการ activate ยีนและมีทั้งการเพิ่มการทานโปรตีนโดยเฉพาะกลุ่ม branch chain amino acid คือโปรตีนที่มันมีกรดอะมิโนประเภทลิวซีนนะคะซึ่งมันจริงๆแล้วมันมีอยู่ในไข่ไข่แดงเห็ดเต้าหู้เทมเป้นัตโตะถ้าเรากินกลุ่มนี้อยู่แล้วได้เปรียบแต่ถ้าเรากินกลุ่มนี้ไม่ไหวจะเคลียร์เราก็ต้องหาโปรตีนที่มันมีกรดอะมิโนกลุ่ม branch chain amino acid ซึ่งในกระป๋องยัวแบรนด์แบรนด์ยัวเขาทำมาเขาก็จะมี branch chain amino acid สำหรับไปส่งสัญญาณให้กับ เซลล์กล้ามเนื้อนะคะหรือการ activate ยีนเนี่ยเวลาเรา activate ยีนเนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือว่าการ activate ยีนมันจะไปเปิดสัญญาณการทำงานของกล้ามเนื้อที่เป็นเขาเรียกว่าเซลล์ตัวอ่อนของกล้ามเนื้อจริงๆแล้วเซลล์ไขมันและเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยนะทุกคนถ้าเราส่งสัญญาณดีๆนะมันจะเป็นตัวอ่อนที่มีคุณภาพอะโอเคนะคะพอดีวันนี้เนมาหาหลานสาว ก็ ตอนเด็กๆนะเราอยู่กับเขาเลี้ยงเขาตอนเขาอายุ เขาจำไม่ได้หรอก 2-3 ขวบตอนนี้เขาโตแล้วเมื่อก่อนมักจะมีปัญหากันเล็กน้อยตอนนี้ต้องมาเอาใจหลานสาวหน่อยนะคะ <laughs> แอบดูหลานสาวโอเคบ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวจะไปซื้ออาหารมาทำเพราะจะสอนคือมรดกที่นี้จะสอนลูกหลานเนี่ยคือ นี่จะบอกเขาว่า อาเนี่ยจะไม่เป็นคนแก่ที่แบบต้องเป็นภาระลูกหลานหรือถ้าหลานที่เราเป็นป้านะและเราก็จะสอนเขาด้วยว่าเฮ้ยวิธีการที่จะไม่ป่วยเนี่ยเธอต้องทำอาหารกินเองแล้วเธอต้องรู้ว่าเธอป่วยมาจากอะไรอันนี้คือมรดกที่สำคัญมากทุกคนไปก่อนนะคะ